วันนี้นะคะเรามีธีม รับเหมาก่อสร้างเขาฟังรับเหมาก่อสร้าง ใครสร้างบ้าน เราจะมาสร้างหอพักนะคะ สร้างหอพักของเราเขาเรียกว่าอะไร หอพักในฝัน หอพัก BNK รุ่น 3 ของเรานั่นเอง หอก็ต้องทำเลใหญ่ๆ 19 คน 9 ห้องเลยนะรุ่น 3 แน่นอนค่ะ เพราะว่าเราจะมีประมาณ 10 EP สำหรับการเป็นสถาปนิกของเรา เราก็สร้างกำแพงมาแหละ กำแพงของเรา เราก็ต้องมีความปลอดภัยใช่ไหม อ้าว ทำไมประตูไม่ตรงกับบันได ดูทุกคนประตูไม่ตรงกับบันได หดตรงนี้ไปหน่อย เพราะว่าเราจะสร้างที่กินบาร์บีคิวนะคะ แน่นอนว่ารุ่น 3 เราต้องแบบมีความแบบชอบปาร์ตี้อะไรอย่างนี้ สระว่ายน้ำลงได้ 5 คน เฮ้ย หนูว่ามันก็ไม่เล็กนะ หรือเล็ก โอเค ขยายให้ก็ได้ โอเค ทุกคนดู ยิ้มสวยปะ ยังไม่มีอะไรหรอก ให้ดูเฉยๆ โอเค ตรงนี้ห้องครัว แล้วก็ตรงนี้กินข้าว เฮ้ย มันเหลือที่อะ ตรงนี้เหลือที่เลยอะ นี่ เดี๋ยวลองใส่ห้องน้ำให้ดู มันจะมีห้องอาบน้ำใช่ไหม นี่ หูดูเล็กจิ๋วเลย อ๋อ ต้องมีห้องน้ำผู้ชายด้วยสิเนาะ ใช่ปะ อุ้ยพื้นที่เหลือเฟือดู วางได้อีกตั้ง 3 4 5 อันน่ะ อันหนึ่งอะ แบบหันหน้าหากันได้ปะ แล้วคนตรงนี้เข้าไงอะ แล้วคน โอเค เอาประมาณนี้ ประมาณนี้ก่อน ได้อยู่ ได้อยู่ มันได้อยู่ ทุกคน ได้อยู่ เชื่อหนู ไม่มีประตูนะคะ ไม่มีประตูเป็นอย่างนี้ เป็นแบบสมมติว่ามีประตูเอา วันนี้เราได้ progress ก็คือเราได้ plan แล้วว่าเรามีอะไรบ้าง